บัตรกลุ่มปิดให้หน่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท อี พี ที่หกครับวันนี้ เราเป็นวัน วันแม่ด้วยนะครับ คุณบอยใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ใช่ที่จริงเวลาออกงานเนี่ยผมจะมีรถแต่งตัว รถแต่งตัวมีพื้นที่พอที่จะแบบซิทอัพที่จะยกดัมเบลที่จะ เอาอุปกรณ์ขึ้นไปออกกำลังกายบนรถ เอาน้องเพชรน้องพลอยมาครับ ซื้อบัตรหรือยัง ออกไปซื้อกลุ่มปิดก่อนรีบไปเลย <laughs> ฝ่าไปเลยเดี๋ยวบอยเข้าไปไลฟ์ในกลุ่ม เดี๋ยวไปไลฟ์ให้ทุกคนดูซ้อมในกลุ่ม
เออ ตอนนี้เรายังเด้าไม่สวยนะครับใจผู้ชายใจเกินร้อยนะครับเขาเด้าบ่อย ทำให้
พี่แบงค์แบงค์สลาวุธ ผมก็ออกกำลังกายก่อนไปร้องเพลงครับ ดีมาก พี่ก็ไม่ได้ออกเอาหุ่นหรอก ออกไปเพื่อแบบเวลาทำงานเราจะได้สดใสสดชื่น
ไม่ไม่ไม่ทุกคนต้องเข้าใจอันนี้จริงจังอันนี้จริง
มานิดด้วยจ้าเดี๋ยวผมจะไปอยู่นะครับวันที่สิบห้า ร้านมานิด
ตัวนึกออกไหม มันต้องเฉพาะตรงนี้ตรงนี้
เห็นเห็นไอ้ร้านโซกเล็กยโสธรมาสิมาเปิดอยู่สาขาสารคามบอก
ทวนทวนแล้วเดี๋ยวเอาเพชรละ พอหนึ่งพอยิ้ม
เข้ากลุ่มนะคะใครอยากรู้ว่าวันแม่บอยทำอะไรที่ไหนใช่เข้ากลุ่มเลยกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยตอกเนาะ ต้องไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่หน้าเฟซส่วนตัวบอยอ่ะก็ปักหมุดไว้อยู่เราก็จิ้มลิงก์ตามลิงก์นั้นเลย บอมีคิวลงสระบุรีบอน้องบอยมีครับพี่แต่ว่าต้องไปดูที่ ดูที่เพจนะครับเขามีอัปเดตคิวงานอยู่ตรงนั้นอยู่บอยจำไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ธันดาอันนั้นน่ะบอยถามเพื่อนให้อยู่เด้อ ป้าดมื่อนี้คือมีบุญวาสนาได้ท่านพอไลฟ์สดโอ้ย วันนี้ก็จัดบ่อยหน่อยนะเพราะว่าขายบัตรบัตรกลุ่มปิดนะครับทุกคนอย่าทิ้งกันนะ ทุกบ้านทุกชมรมเลย นี่พี่เอบ้านแฟน ไปเกณฑ์ภัยพ้นเข่ากลุ่มเลยครับแอดมินบ้าน เอ บี ไป เกณฑ์ประชากรเราเข้ากลุ่ม ไม่ทิ้งจ้าขอบคุณแม่ต่ายร้อยเอ็ดนะครับ เราอาจจะได้เจอ connection ใหม่ๆเจอเพื่อนๆใหม่ๆที่ที่มาเจอกันนะครับ